ครับกลับมาแล้วนะครับ หลังจากที่ ปิดเซิร์ฟแล้วลองมาใหม่แล้วก็รู้สึกเสถียรขึ้นนิดนึงนะครับ บดเข้ามาเดี๋ยว
แน่ใจเหรอวะ
ก็เพิ่งเข้ามาเมื่อกี้ครับรู้สึกเสถียรนะ
ไป
เราภารกิจต่อไปตามหาแกะนะ
เฮ้ย เดี๋ยวดิต้องทำกรรไกรเปล่า
กรรไกรเหรออ๋อมีเหล็กเพียบไม่เป็นไรเหล็กเพียบ น้องทำไม่ต้องทำโอ้โหกรรไกรมันใช้สองช่อง
อืม
แหม
สองอันเองเหล็กตั้งเยอะ
ก็นั่นมันบอกว่ามันใช้สองช่องเข้าใจนะแบบ ช่องที่ใช้เหล็กวางอ่ะแบบมันค้ำในตัวได้เลยไม่ต้องวางบล็อก ไม่ต้องวางกองทัพ
เหรอ
ของลบ เสียงอีก นี่ไง บ๊อบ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 
แถวนี้จะมี
ดาบจะพังแล้วอ่ะ
ในป่าลึกน่าจะมีนะ
เฮ้ยมันมีทราย มันจะมีแกะในทะเลทรายเนี่ย
เอาจะไปยึดบ้านอีกแล้วเหรอ
จะไปหาหมู่บ้าน NPC เหรออุ้ยหมู
ทำเตียงก่อนเดี๋ยวค่อยไป
บด จำดาบไฟได้เปล่า
<laughs>
สำหรับคนที่เคยเล่นเซิร์ฟอื่นนะครับหรือว่าเขาแจกดาบบวกนะหรือเขาให้ปั๊มเลี้ยวได้แล้วไปบวกของนะครับ เวลามาเราไปเจอหมูนี้ครับเอาของไฟธนูไฟยิงหรือดาบไฟไอ้โบ๊ทมาตีดิดาบพังไปแล้ว นี่มันจะกลายเป็นหมูสุกพร้อมกินเลยครับ
ก็
หาเมล็ดไปเผื่อทำฟาร์ม
ยังเอาไปเอาพวกหินจุดไฟมาเผาก็ได้มั้ง
เราไปทางนู้นดีกว่า จะเข้าป่าลึกกับป่าลึกไม่มีแกะหรอก นู้น
แน่ใจ
Come on แม่หิวหิวเวียนโลกจริงเลย หิวเปล่าหิวเปล่า ต่อไป ไม่เอาอีก
กินมาแล้วเว้ย
ไม่เอาอีก
เฮ้ยตรงนี้ก็ตีไม่แตกแล้ว
ตรงไหนที่ไม่แตกตรงเนี้ยนะแตกดิ
ที่เดิมเลยเนี่ย
แตกดิเนี่ย โบทตีไม่แตกเหรอ โบ
อืม
ทให้อะโบทดอกไม้จันทร์
ดอกไม้
ดอกไม้จันทร์
ดอก อ่ะ
เจอหมา หมาจู อือ เย็บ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  ขึ้นฟังไว้ โอ้โหหมูแม่งเร็วว่ะ
เอาคืนไปดอกทอง
อึ๊บเย็บโอ้โหดอกทอง บดวางกล่องชาร์จให้หน่อย แหมไม่เก็บโด
อ่ะเอาวางอ่ะ
วางไม่ติดหรอ อะไรวะ
บอกให้วาง
วางไม่ใช่ดอกเข้าใจไหม เหล็กเก็บไว้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยใช้
ทำดาบเหล็กก็ดีนะ
ไม่เก็บอีก ทางนี้มันจะมีไหมเนี่ย แต่ป่าดำเคยมีอยู่นะ
คงจะมี
หมูแก้วอ่ะ เดี๋ยวให้มันจิ๊ดจิ๊ดกันด้วย
แถวนี้ไม่มีเลยละ
แม่ แกะหายาก บางคนนะครับเขาเฮ้ยอะไรวะแปลกๆบางคนเขา ไปเกิดที่แบบมีแกะอะไรก็ดีครับถือว่าโชคดี แต่ถ้าเล่นตามเซิร์ฟเวอร์ที่เขาเปิดโคโลอะไร24 ชั่วโมงอะไรอย่างนี้ครับไม่ต้องนอนแล้วครับไม่ต้องหากรงแกะหรอก ไม่จะเป็นอุ้ยอุ้ยอะไรวะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยตกไปอุ้ยแลกโอ้เกือบตก
อยากลงบ้าละ
ไม่อยาก ภารกิจก็คือหาแกะนะ เขตหนาวอยู่แถบไหนนะแถบนี้ก็ไม่มี
เขตหนาวหายากแต่ถ้าไปเราออกยากอีก
ไปแล้วออกยากมาก นี่ แต่ต้องเข้าป่ากันละ อึ๊บ แอปเปิ้ล มีใครมาตัดไม้ไหม
เฮ้ยแอปเปิ้ล
แอปเปิ้ล ไม่ถึงอีก ปล่อย แหม่หน้าลงอีกแล้ว
มันจะมืดอีกแล้วว่ะ
วิธีแรกก็คือที่บอกไปนะครับเฮ้ยนี่เห็ดหนาวโอ้โหเจอแล้ว
ไหนหนาว พูดถึงก็เอาเลยละ
โดดน้ำจุ๋ม ไอ้โบ๊ท
อะไร
กูแข็งอ่ะ
อ้าวไปไหนแล้ววะ อ๋อ หนาววิซิลอีกแล้วมึง
โห ทำพวกก่อน จากวิธีแรกนะที่ผมบอกว่าเข้าไปในเหมืองก็ได้นะครับเอาชีวิตรอด แต่ไม่มีเตียงนะ เข้าไปแล้วนะครับวันนี้เราจะเอาใช้วิธีไหนดี สร้างขังตัวเองดีกว่า
อ๋อสร้างบ้าน
สร้างบ้านขัง
บ้านชั่วคราว
ใช้ดินดีกว่า รู้สึกประหยัดดี แบบตีเป็นช่องเข้าไปอ่ะจะไม่ต้องทำหลังคา
ขี้เกียจตีอ่ะ
โอ้ตีให้เลย เอาสัก
เย้
เจอถ่านด้วยเป็นไงโอ้สุดยอดเปล่าสุดยอดเปล่าโบ๊ทสุดยอดแล้วระดับไหน
เย้
เกือบตีหลังคาแตกแล้ว
จมูกดีแท้เรา
มันอยู่ในดินเนี่ย ก็ยังไม่ใช่ดิวางไว้งี้วางไว้งี้
โอ้โห ข้างในเลยอ่ะ
แค่นี้พอแล้ว อันนี้วางกล่องคราฟกับวางไอ้นี่ไงวางเตา เห็นไหมบอกแล้วดินมีประโยชน์
เตา
วางนี้
อืมแค่นี้เองเหรอ
วางนี้ วางนี้ วางนี้
เก็บหินไว้ด้วย
วางนี้นี้
สาเจอทั้งที
นี้นี่ มีรูสังเกตการณ์แล้วครับ จะขุดหินอีกแล้วเหรอ สักหน่อย
รอเช้าอ่ะ
เผาเนื้อหมูรอ เนื้อหมู สว่างเอา หลุด
ไม้มันก็ล่อยหลอไปทุกวันมันเนาะ
เอาไม้เปล่า ไม้สดเลย
เอามาเอามา จะทำสติ๊กเยอะๆเลย
ทำไงวะอ๋อหนึ่ง ไป10 อันมีอีก9 อัน และ
เออ สติ๊ก40 อันเนาะ
โหนี่2 หลอด2 หลอดต้องกินแอปเปิลครับ หมูย่างมันจะ3 หลอดนะ2 หลอดก็กินแอปเปิลไป ทำแอปเปิลทองมาบด
มีโกนักเก็ตเหรอ
นักเก็ตเอามาจากไหนคือเห็นแต่ดอทกับซอมบี้
ถ้านักเก็ตก็ต้องไก่ห้าดาวอะนะ
ไก่5 ดาวไม่มีนักเก็ต ไก่5 ดาวต้องนี่เลยครับต้องไก่จ้อครับรับรองครับอร่อยอิ่ม
นะ นักเก็ตเขาก็มี
ได้ค่าโฆษณากี่บาทเนี่ย
เปล่าเราพูดลอย
เฮ้ยไม่อยู่ในเช้า เอาเป็นว่าเดี๋ยวคืนต่อไปถ้าเรายังไม่ได้แกะนะ เราไม่ต้องหาที่ซุกหัวนอนเลยนะไม่ต้องหาที่ซุกขังนะ เรา
ๆอืม
ลุยเลยนะไม่อยู่แล้วนะขี้เกียจ
มันจะดีเหรอ
อยู่อะเราลุยเลยนะต่อไปนะ ทำอะไรรอได้บ้างเนี่ย
น่าจะเอาเพลงใส่แล้วก็เต้นเต้นเต้นนะ
เพลงเหรอ <laughs> แต่จัมโป้กัน
<laughs> ชัฟเฟิล
ขี้เกียจ
แบบเต้นเต้นแล้วก็เอาเพลงใส่อะไรเงี้ย
มันทำไม่ได้ นั่นแหละมันจะเต้นยังไงอ่ะ
อย่างเงี้ยอืม
บริหารคอตึ๊ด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  โอ้มึนว่ะอย่าเลย ตึ๊ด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  ผมลืมบอกไปนะนะครับมุมมองแบบ third view นะ ก็กด F5 นะครับกดอีกครั้งก็จะเป็นมองหน้าตัวเอง ไม่มองหน้าเหรอ
ว่า
เดี๋ยว ไม่เข้าใจเลยแล้วมือซ้ายเราหายไปไหนเนี่ย อุ้ย
อุ้ยโทษ
แล้วมือซ้ายเราหายไปไหนเนี่ย
เนี่ยดูอย่างนี้ดูจากข้างหลังมันเหมือน
มนุษย์เหลี่ยมครับ อ๋อเราเป็นญาติกระหม่ำจกมกเว้ย เอ้าดับ
ดับดับเลย
เอ้ยมีเหล็กอยู่บดมีเหล็กก็เหล็กใส่
ก้อนหนึ่ง
<laughs> เนื้อหมูดิบก็ เอ้ยตอนแรกมีไม่ใช่เหรอเนื้อหมูดิบไหนหมด
มีดิ
เพิ่งตีไปนี่ไปไหนวะ เออ ช่างมัน เดี๋ยวมา ไม่ไหวแล้ว
อืม
ตัดไม้ก่อน
มีเพื่อน
<laughs> ลืมทำขวานอีก
มือขูดก็ได้
โบ๊ะโบ๊ะ
ภูมิปัญญาชาวบ้าน
เอาแหลก
ดีเลยนะ
คุณไม่ถึงไม่เป็นไรนะครับเรารักโลกนะ แล้วก็ปล่อยไว้ให้มันขึ้นเองตามธรรมชาติครับ
เอาอ้อยไปด้วยทำหนังสือบันทึกการเดินทาง
งุ้งงิ้งอะโบส ไอ้ต้นนึกว่าเล็กๆกันน่ะ โหตีขึ้นไปไม่ใช่ ต้นไม้บอกได้เลยว่ามันไม่เล็กนะครับ ปึ๊บ ขุดจากข้างบนลงมาก็ได้ อ้าวแม่งมีแค่บล็อกเดียวขึ้นไปทั้งหลุม โอ้ เบื่อครับมีเวลาบอกดูเหมือน DayZ WarZ เนี่ย เฮ้ย
นะ
snowball แหมแล้วบอกเปลืองไม้ด้วยนะ
อื
เดี๋ยวขุดมันเล่นละ
ม ใครบอก
เก็บหมดเก็บหมด
ได้เหล็กปะ
ทำนี่ขุดเหล็กเลยปะ เดี๋ยวเอาให้พังก่อน
ปันล่ะปันล่ะ
เอาให้พังก่อนแล้วกัน
ปันล่ะปันล่ะ
อะไรเมื่อกี้ธนูอ่ะ ไม่มีสติงสลิง ผมชอบฟังเพลงสติ๊กครับ อุ้ย เฮ้ย ปิดบ้านด้วย เอาโอ้ออกมาเก็บเพื่อ <laughs> ออกมาเก็บเพื่ออันนี้โดยเฉพาะเลยเนี่ย
ออกมาเพื่ออันนี้โดยเฉพาะ
เฮ้ยเฮ้ย เมื่อกี้แป๊บๆเหมือนเห็น Ender
อย่าไปยุ่งกับพี่แกเลย
แป๊บ เดี๋ยวบวกโอ้โหโบ๊ทกลัวหรอกตายไปวันคิวเนี่ยโยนไปคิวหนึ่ง หัวไม้แข็งไม่เก็บ ตีน้ำแข็งจะได้น้ำนะครับ นี่
ไฟมันจะหมดแล้วปะ
ว่ายน้ำ โอ้แช่น้ำแช่น้ำรอ ว้า บรรยากาศดีจริงๆอะ แหม่ โอ้ เย็นตูด
เฮ้ยมันมีอยู่จุดหนึ่งไม่แข็งเหรอ
เพิ่งตีเมื่อกี้ เพิ่งตีแตก SME ตีแตก โอ้โหเอฟเฟกต์ ผมเป็น OP แล้วตอนนี้ เดี๋ยวเปิดเคลียร์
ออนเซ็น
ใส่เกียร์แล้วกัน ถ้าเคลียร์หิมะมันจะเลิกตกไหมเนี่ย เลิกตกแล้วเลิกตกแล้ว
เอ้า เคลียร์ทำไมอ่ะกำลังได้วิวเลย
ฟินาเล่เช้าแล้วเช้าแล้ว ตี เก็บ
เอาแล้วเหรอ
กลับไปเลย
มืดเลยมืดเลย
รีบรีบ โอ้ยเย่เย่เย่โอ้ยเย่
เอาเฮ้ยไปไหน
หมูเดินตรงมา เย่เย่หมูโดดเข้าไปตันแล้วฮุกซ้ายเอา หมูหาย เฮ้ยเนื้ออ๋อ บด ดูนะดูนะดูนะกูมีของขลังเว้ยมีของแรเว้ยบด
อืม บวกแป๊บ
เฮ้ย spawner อู้ยโดดเอากำตก
เฮ้ย จริงเหรอเนี่ย
หลอกเพื่อ
โอ้โหจุดสปอน เล็กคุณเล็ก
มีกล่องด้วย ขนมปังเก็บทั้งหมดเก็บทั้งหมดเก็บทั้งหมด
เฮ้ยเดี๋ยวนี่มันปราสาทหินโบราณเนี่ย เฮ้ยโดไปหมดเลย
แหมความเร็วเป็นเลิศครับอุ้ยตกอีก ตามมาซ้ำอีกเหรอไอ้แมงมุม
ขุดออกกันแต่มันเกิดเยอะ
ได้เวลเยอะได้เวลดีนะ ปราสาทมันคือปราสาทอะไรนะบด
โอ้นี่มัน ปราสาทหินโบราณไง
จริงปะ
เป็น
แมงมุมจะตายแล้วเว้ยจะตายแล้วยังไม่หยุดอีก
Ancient Castle
ยังไม่หยุดอีก
ในอ่านหนังสือดิ
หนังสืออะไรเป็นที่บวก
หนังสือบวกของอ่ะ
มันเป็นที่บวก แหมมีเฟงครับมีเฟงแบบ โหดีใจมีเฟง
เอามาดูหน่อยดิ
จะบวกอ่ะ นี่เอ้าตาม พังเลย
โอ้โหสุดยอด
แป๊บเดียวของเต็มตัวเลย
ปราสาทหายาก ปราสาทหายากมากเลยเนี่ย
นี่โบ๊ทจะอวดนานแล้วไอเนี่ย มีของดี เอาลงไปข้างล่างเรามาเป็นปราสาทเลยเหรอ
ไม่มันก็เหมือน dungeon ทั่วไปแหละแต่มันมีรูเยอะ อู้เจอ creeper อู้ อู้
มันเลยครับ
สองตัวรวดเลย
มีฐานเยอะนะนี่หว่า เอาบนไม่ขุดเหล็กไปให้หมดอ่ะ
ตักไฟก่อนดิ
จะตายแล้วนี่หว่า
มีอยู่สี่ก้อนเองมั้งเนี่ย
โอ้ เหลือตีดนึงอ่ะเสียดาย กินก็กินเอ้ยมันเพิ่มอยู่นี่หว่าเพิ่มปะ เพิ่ม โอ้โห รู้สึกครั้งนี้จะขุดได้เยอะเลยนะครับ นี่กี่นาทีแล้วเนี่ยลืมดูเวลา
ลัคกี้
ช่างมัน
อย่าลืมเอาไปบวกกับไอตอนที่เฟลเมื่อกี้ด้วยนะ
ลืมว่าเขียนว่า part 2จบง่ายดี อันนี้ตันแล้วอ่ะ ฝั่งนี้ตันแล้ว ตันตาดาดัน อิชิตันกีทีฮันนี่เลมอน
มันก็มีฐานอยู่นะ
ฐานเยอะแยะ มาเจอลาวา อุ้ยแสงสว่างเจอแสงสว่าง ขึ้น แสงสว่างจากอะไรคบเพลิงหรือคบเพลิงโอ้ อุ้ยอุ้ยเจอเพื่อน
อะไรดึก
เจอเพื่อนเจอเพื่อน
ๆจอมชาวไร่
แอบ เบาๆครับเบาๆเราไม่ขึ้นมาเราไม่ขึ้นมา โอ้โหปักเป็นแถบ ไม่ขึ้นไปหาโง่ อย่าเพิ่งไหลได้ไหมเนี่ย
แล้วทางออกอยู่ที่ใด
ไม่รู้บวกอยู่บวกอยู่อุ้ยโอ้โหได้แล้วได้กระดูกแล้ว
หาทางออกก่อนเถอะ
ขึ้นจากนั้นขึ้นไม่ได้หรอก เห็นไหม อย่างยากลำบาก
เจอแต่ถ่านวะ
เจอเหล็กแล้วเนี่ยเจอเหล็กแล้ว ให้โบ๊ทเจอทางออกแล้ว เจอทางออกแล้วโว้ย เดี๋ยวทีพี รัดมา น้ำมันก็ไหลอยู่นั่นแหละโอ้โห นี่เป็นวิธีตัดน้ำแต่ต้นลมนะครับ
อ๋อเจอทางออกแล้ว
แล้วก็ตีคืนสู่ธรรมชาติครับ
แต่ขอเก็บถ่านแป๊บ
ผมรออยู่ทางข้างหน้านะ หมู มาผิดที่แล้วโอ้โห
เนี่ยเจอแล้ว
นี่บด มีของขลังให้ดู มานี่
เอาอะไรมาปักหัว
ดูนะดูนะ ของขลัง เหล็กไหล เป็นไงเหล็กไหล อ้าวเหล็กนิ่งละ มีเหล็กไหลใช่ไหม
นั่นใคร
มีเหล็กไหลด้วย มันทางเดียวกันเลย ไอ้ใครมาก๊อกก๊อก
เฮ้ยใครมาก๊อกก๊อก
เนี่ยเขาเข้ามาไม่ให้ซุ้มไม่เสียงเลย คนนี้เป็นคน
ห้องเหรอ
ไอ้นี่เป็นคนที่เล่นวอร์ซีด้วยกันนะ เขาอยู่ดีเขาเข้ามาเฉยเลยครับ
ไหนฟัง
อาโบสอยู่ไหนแล้วเนี่ย
เอิ่ม แล้วตกลง
แม่ ตกใจคนมาก๊อกก๊อก เฮ้ยมันจะมันมืดอีกแล้วอ่ะโบสขึ้นมาเลย
ขึ้นมาโอ้โห
โอ้โหชักช้า ข้างหน้า หมูพอละเบื่อหมูละ เมื่อไหร่จะเจอแกะเนี่ย
เจอแต่ไก่
เดี๋ยวไก่ละ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยมีฟ้าร้องด้วยโอ้ย
น่ากลัว
เห็นเหลี่ยมๆนี้ก็ใช้ได้เนี่ย
เอฟเฟกต์ใหม่นะครับเอฟเฟกต์ใหม่นี่บดเอฟเฟกต์ใหม่เว้ยเอฟเฟกต์ใหม่มันสีเขียวๆเว้ยมันเดินได้เว้ย แล้วมันก็ระเบิดได้เว้ย ระเบิดใส่หมูมา
มันมีมา
ระเบิดใส่หมู
มันมีตั้งแต่เบต้าแล้วนะ
โอ้โหหมูไม่ตายหมูถึก ถึกก่อนถึกก่อน เป็นรูเลยครับ
เอาให้กูขึ้นแล้วไปไหนแล้วเนี่ย
กูเห็นมึงแล้วอยู่นิ่งๆ กูเห็นมึงแล้วเคยดูนี่เปล่าอะไรวะ
สี่แพร่ง
สี่แพร่งสี่แพร่งเออ
ก็นั่งดูด้วยกันในโรงเรียนไง
เอาเหรอ ดูก่อนตรงนี้เอ้ยโบ๊ท เจอซอมบี้ถือที่ขุดเหล็ก
โดโด
กูจะตีอยู่ปุ๊บปุ๊บสเต็ปอย่างเมฟ
โดมาอีก เอาไปไหนแล้วเนี่ยอ๋อเจอแล้วเจอแล้ว
ที่ขุด อ้าว มัน drop แต่เนื้อเน่าให้อ่ะทุเรศอ่ะ โอ้โห ทุเรศอ่ะโอ้โหเมื่อกี้ถืออยู่เลย เห็น skeleton ข้างบนด้วยแล้วจอเขียนหนาวเล่นนี่นา ไม่ได้ละ
ไม่เจอแกะเลยอ่ะ
ต้องวนกลับเข้าไป
วิโทษ
วนกลับเข้าไป โอ้ weather อย่างนี้มันไม่สวยเลย
เฮ้ย ลองไปทางอื่นบ้างดี
ทางนู้นไงเรายังไม่ไปทางนู้นเลย
ไปป่าลึกนู่นน่ะ
ไปป่าลึกก่อนมันจะมีแกะเนาะ
เฮ้ยวันก่อนยังเจออยู่เลยฝนตก
เฮ้ยเจอเพื่อนว่ะ
ครึ่งนี้ฝนตกครึ่งนี้หิมะเอาไงแน่
กูปรับเองอ่ะปรับเองให้มันหิมะตกไอ้ฝนตกเฮ้ยโอ้โหมันสวยอ่ะ โอ้โหคนละครึ่งนะครับ
หมูสวยด้วย
บดสร้างบ้านตรงนี้สร้างบ้านตรงนี้ตรงนี้ สร้างบ้านตรงนี้ บ้านสองฤดูเว้ย บ้านสองฤดู
แบ่งครึ่งเคลียร์ที่เคลียร์ที่
<laughs> ไปทำสัญลักษณ์ไว้ เฮ้ยเราไม่ได้ทำ plugin นี่หว่า ไหนจะ send home ตอนนี้ก็น่าจะมืดละมั้งเพราะ monster มัน มอนมันเกิดได้
มันค้างจากเมื่อคืนหรือเปล่า
มั้ง
มันวางไม้บน
แต่ จะสร้างจริงอ่ะ ยังไม่เจอแกะเลยอ่ะเสียดายตรงเนี้ย
เจอแกะก่อนเธอเดี๋ยวค่อยสร้าง
แกะแกะ เฮ้ยเจอวัว
พักเผาเนื้อก่อน
วัว เฮ้ยเราตั้งชื่อคลิปว่าเอาชีวิตรอดในวันแรกไม่ใช่เหรอ กรรมเลยกี่นาทีแล้วแหละ ครับงั้นก็ <laughs> ขอจบคลิปจบไปง่ายๆครับจบง่ายๆอย่างเงี้ยครับ
ฮะ
ครับเดี๋ยวมาต่อกัน part หน้าสวัสดีครับ